2.5 ไม่ใช่เฉพาะภาคเกษตรอย่างเดียวนะครับ มีภาคคมนาคม ภาคอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานอีกเหมือนกัน ก็มีหลาย ๆ ฝ่าย อย่างที่ท่านบอกว่าอ้อยเราเองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ประมาณสัก 4.7% เองที่อาจจะก่อให้เกิดมลภาวะมลพิษที่เกิดขึ้นมา ถ้าจะย้อนไปดูในอดีตที่ผ่านมาสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาได้นะครับ พอจะรู้ข้อมูลได้ เนื่องจากว่าเพิ่งได้มาอยู่ที่สำนักงานอ้อยได้ประมาณไม่ถึง 2 เดือน 10 ปีที่แล้วเนี่ยอ้อยเผาเนี่ยที่เข้าอยู่ ในหีบเนี่ยแต่ละปีอยู่ประมาณสัก 60-70% เล้งอยู่ประมาณนั้น มาประมาณ 4-5 ปีที่เหลือเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 30-40% นะครับ เสร็จที่ฤดูปีของ 67/68 ที่อย่างที่ท่านเลขากล่าวว่าเราประกาศมาตรการเร่งด่วนนะครับ แล้วก็นโยบายที่จะให้มันได้ประมาณสัก 25% นะครับ ก็สามารถ ทำได้ถึง 14.86% นั้นคือได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับจากภาครัฐนะครับ แล้วก็ชาวไร่แล้วก็ โรงงานเองนะครับ ซึ่งปีนี้นี่เองเนี่ยเท่าที่ได้ไปสัมผัสกับ ผู้ประกอบการฝั่งโรงงานน้ำตาล แล้วก็ชาวไร่เองเนี่ยก็มีความตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการของภาครัฐที่กำหนดไว้ อันนี้เพื่อ ที่จะผลิตน้ำตาล อุตสาหกรรมน้ำตาลไทย อุตสาหกรรมน้ำตาลทรายไทยเนี่ยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนได้ในอนาคตต่อไป โดยมีมาตรการประมาณสัก 6 มาตรการหลักๆคร่าวๆนะครับที่จะดำเนินการนะครับ เป็นเรื่องของมาตรการทางกฎหมายนะครับ ระเบียบที่เราจะมีการปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มันสอดรับกับบริบทที่มันเปลี่ยนไป อย่างที่ท่านเลขากล่าวว่า เราก็กำหนดมาตรการในเรื่องของการวันเปิดหีบอ้อยนะครับ แล้วก็วันปิดหีบอ้อย รวมถึงมาตรการในการรับอ้อยเผาเนี่ยเข้าสู่โรงงานนะครับ โดยระยะแรกเนี่ยในช่วงเปิดหีบใหม่ๆเนี่ยอยากขอความร่วมมือซึ่งประกาศไปแล้วกับโรงงานอุตสาหกรรมว่าเราอยากได้ขออ้อยสด 100% เนี่ย ในช่วงแรกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงระหว่างเนี่ยอาจจะขอ 20 นะครับ 20 แล้วก็ไม่เกิน 10% ในภาพรวมอันนั้นที่ท่านเลขากล่าวไว้นะครับแล้วยังมีมาตรการที่เป็นเรื่องของมาตรการในการจูงใจนะครับ ที่จะอยากจะกระตุ้นให้ทั้งชาวไร่แล้วก็ทางโรงงานเนี่ยได้ มารณรงค์กันส่งเสริมกันให้เกิด อ้อยที่ลดมลภาวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมที่จะนำเทคโนโลยีนะครับ เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยเข้ามาใช้ในกระบวนการที่ดูแลแปลงอ้อย หรือใช้ดูแลในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการ เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ เพราะว่า บางทีเกษตรกรเครื่องจักรตัวหนึ่งเครื่องตัดอ้อยตัวหนึ่งเป็น10ล้าน10กว่าล้านที่ผมมีข้อมูลแพงมาก ก็ใช้วิธีอย่างไรครับให้เกษตรกรอาจจะรวมตัวหรือโรงงานลงทุนนะครับแล้วก็เราได้ไปขอรับการจัดสรรงบประมาณมาจากรัฐบาลผ่านธกส.เข้ามาได้อยู่ประมาณ 6,000 ล้าน นะครับระยะเวลาต่อเนื่องนะครับก็เฉลี่ยแล้วประมาณสักปีละ 2,000 ล้านตั้งแต่ปี 68 ถึง 70 ก็ โดยที่ให้เกษตรกรชาวไร่เนี่ยสามารถรวมตัวกันมาขอกู้เงินได้จากธกส.อัตราดอกเบี้ยต่ำ2 บาทเท่านั้นเอง ครับแต่จริงๆรัฐบาลก็สนับสนุนนะถ้าอัตรา IRR โดยปกติทั่วไปแล้วมันไม่ได้2 บาทนะครับรัฐบาลก็ขอ ทางธกส.ช่วยนะครับเกษตรกรชาวไร่แล้วทางรัฐบาลเองก็สนับสนุนไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้ต้นทุนในการลงทุนของเกษตรกรเนี่ยได้ต่ำลงนะครับรวมถึงในเรื่องของการ ขอรับการลดหย่อนนะครับมาตรฐาน ภาษีศุลกากรในการนำเข้าทาง BOI และก็ศุลกากรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตกลงกันไปแล้วกับทาง BOI และศุลกากร นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของการที่จะสนับสนุนอย่างที่อาจจะได้เคยได้ยินมาว่า69 บาท69 บาท31 บาทอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็กำลังดำเนินการในปี 69 เนี่ยดำเนินการที่จะเสนอทำมาตรการเสนอที่รัฐบาลเอามาสนับสนุนเพื่อลดนะครับต้นทุนไปสนับสนุนในเรื่องของการที่จะไป ซื้อปัจจัยการผลิตมาในเรื่องของการผลิตให้กับชาวไร่นะครับเอามาตรการทางการเงินนี้เรายังมีอยู่นะครับรวมถึง กำลังคุยกับสรรพากรนะครับที่จะลดหย่อนขอลดหย่อนภาษีให้สำหรับโรงงานที่รับซื้ออ้อย สด 100% ก็จะเราอาจจะแบ่งแรงกิ้งของเรท การขอลดหย่อนภาษีอาจจะเป็นแบบใคร ซื้ออ้อยรับซื้ออ้อยไม่เกิน 5% อ้อยเผาไม่เกิน 5% ก็อาจจะมีขอ